สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวพามาดูทุเรียนอายุหนึ่งปีนะคะ ตรงนี้ทุเรียนของดาวอายุหนึ่งปีแล้วนะคะ เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะคะ วันนี้มาถ่ายตอนเที่ยงหน่อยนะคะ ก็ใบก็จะแบบไม่บานเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะคะ เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะคะ อายุหนึ่งปี ทุเรียนตรงนี้ไม่โดนเชื้อโรค ไม่โดนเชื้อราอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวดาวให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีปลูกอ่าลองกอง ก็จะมีปลูกอ่ามะละกออะไรไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดาวพาไปดูนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการปลูกทุเรียนนะคะ โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าที่สวนของดาวเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ทุเรียนตั้งแต่อายุแรกปลูกจนถึงสองปี เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็อายุหนึ่งปีแล้วนะคะ ทุเรียนอย่างที่ดาวบอกไป ก็จะแตกกิ่งแตกยอดดีนะคะ ในช่วงหน้าแล้งไม่โดนเชื้อโรคนะคะ ก็ดาวจะให้อ่าทางดินก็เหมือนเดิม ก็จะให้เป็นอ่า ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ทางใบก็จะให้เป็นปุ๋ย ฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนชนิดฉีดน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะแบบรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าแล้ง จะไม่ให้เอาหญ้าออกนะคะ ก็จะปล่อยหญ้าไว้ เดี๋ยวพอเข้าช่วงหน้าฝนก็จะเอาหญ้าออกนะคะ อันนี้คือเพิ่งฉีดฮอร์โมนไปนะคะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะ อันนี้เป็นกิ่งที่เพิ่งแตกมาใหม่นะคะ ก็จะแตกกิ่งเยอะแบบนี้นะคะ กิ่งที่เราได้ตัดออกไปเป็นกิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็แตกกิ่งใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือยอดใหม่ที่เราได้เสียที่เราได้ฉีดฮอร์โมนทางใบนะคะ สองอาทิตย์ก็จะแตกขึ้นมาประมาณนี้นะคะ จะย้อนแสงหน่อยนะคะ เพราะว่ามันตอนเที่ยงพอดีอะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อายุหนึ่งปีแล้วนะคะ ดาวคิดว่าประมาณสามปี ทุเรียนตรงนี้ของดาวก็จะออกลูก เพราะว่าจริงๆแล้วของดาวเนี่ยสามปีก็จะออกลูกทุกๆแปลงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใบอะไรคือสมบูรณ์หมดนะคะ คือจะแตกใบอ่อนกิ่งยอดอ่อนตลอดนะคะ เพราะว่าดาวได้ให้ปุ๋ยเคมีไป จริงๆแล้วปลูกทุเรียนไม่ยากนะคะท่านผู้ชม เพียงแต่นั่นแหละค่ะ การปลูกไม่ว่าจะอยู่ที่ดินสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ คือมันอยู่ที่การที่เราดูแลนะคะ ถ้าเราดูแลดี ทุเรียนของเราก็จะออกลูกไว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเหมือนกันนะคะ ทุกๆต้น เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือทุเรียนอายุหนึ่งปีนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกไว้ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบต้นนะคะ ตรงนี้ที่จริงๆแล้วเมื่อก่อนก็ได้ปลูกยางพารานะคะ ทีนี้โค่นยางพาราไปก็เลยมาปลูกเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะแตกยอดอ่อนให้เยอะนะคะท่านผู้ชม ยิ่งช่วงหน้าแล้งทุเรียนของเราก็จะยิ่งแตกยอดอ่อนนะคะ อันนี้สังเกตดูนะคะ ยอดอ่อนเต็มเลยค่ะ ยอดอ่อนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ คือแตกยอดอ่อนหมดเลยค่ะ อันนี้คือทุเรียนอายุหนึ่งปีนะคะ อันนี้คือดาวได้เพิ่งฉีดฮอร์โมนให้ไปเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ก็เลยแตกยอดอ่อนแบบนี้ คือการปลูกทุเรียนนะคะ ไม่ว่าจะปลูกที่ดินสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ ถ้าเราปลูกทิ้งไว้โดยที่ไม่ ไม่ ไม่ใส่ใจ ไม่ให้ปุ๋ยหมัก ไม่ให้ฮอร์โมนทางใบ คิดว่าเออดินของเราสมบูรณ์แล้วแบบนี้ ก็จะไม่ค่อยแตกยอดอะนะคะ ทุเรียนจริงๆอะนะคะ ปีหนึ่งจะแตกยอดไม่เยอะนะคะ ปีหนึ่งก็จะแตกสักประมาณ สี่ห้ายอดแบบนี้ค่ะคือการต่อยอดนะคะ สี่ห้า ครั้งแบบเนี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะ คือถ้าเราได้บำรุงฮอร์โมนทางใบให้ก็จะแตกยอดแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ จะช่วยสร้างยอดใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ การสร้างยอดใหม่ก็อยู่ที่ฮอร์โมนของเราด้วยนะคะ ว่าเราจะให้ฮอร์โมนชนิดไหน จะเป็นชนิด อ่า เคลือบใบอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นชนิด อ่า ที่ อ่า ช่วยสร้างยอดด้วยนะ ของดาวนี่จะให้ตัวช่วยสร้างยอดนะคะ ก็จะทำให้ยอดแตกเยอะแบบนี้นะคะ คือแตก แตก แตกยอดเยอะทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะคะ อันนี้คือดาวพามาชมนะคะ ทุเรียนอายุหนึ่งปี ตรงนี้ก็หนึ่งปีนะคะ ก็คาดว่าประมาณสักสามปีค่ะ จะออกลูกอะนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ต้น เหมือนกันทุกต้นนะคะ ต้นอื่นก็เหมือนกันหมดนะคะ มาซูมให้ดูเนาะ ทีนี้ทางดินนะคะ ทางดินท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะ ทางดินของดาวหญ้าจะรกมากเลยนะคะ ส่วนบนพื้นตรงอื่นๆก็จะไม่รกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ทางบนพื้นดินก็จะทางทางที่โคนอ่ะ สังเกตดูนะคะ ที่โคนที่ใกล้ๆกับบริเวณที่ปลูกต้นทุเรียนก็คือรอบๆโคนอ่ะนะคะ ดิน ตรงนี้หญ้าจะรกเป็นพิเศษนะคะ จะงามเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าดาวได้ให้ปุ๋ยหมักไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว อันนี้คือให้ปุ๋ยหมักไปนะคะ ปุ๋ยหมักคือปุ๋ยที่จะคือปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลไก่นะคะ มูลควายแบบนี้คือมูลที่ฟอกแล้วนะคะ ก็เอามาให้ต้นขนาดนี้เขาให้ประมาณสี่กิโลนะคะ เอามาหว่านรอบๆเลยนะคะ รอบๆบริเวณลำต้น ทีนี้หญ้าที่ห่อออกมาก็ยังสมบูรณ์ยังเขียวชอุ่มแบบนี้นะคะ ส่วนดินที่ไม่ได้ให้ปุ๋ยหมักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พื้นดินจะแข็งแบบนี้นะคะ แต่ส่วนที่ให้ปุ๋ยหมักท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะ จะเป็นวงๆอยู่นะคะ ก็จะหามสมบูรณ์หมดนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับที่ไม่ได้ให้ก็จะเป็นว่างๆอยู่นะคะ อันนี้คือเราสังเกตได้ว่าดินของเราว่าสมบูรณ์ดีนะคะ เพราะว่าเราได้ให้ปุ๋ยหมักทางพื้นดินไป แล้วก็ทางใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบก็สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าดาวได้ให้ปุ๋ยฮอร์โมนทางใบไปนะคะ ทางใบนี่จะฉีดให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะของดาว จะช่วยในการที่จะให้ทุเรียนแตกยอดไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กใหญ่ฉีดได้หมดนะคะ ยิ่งทุเรียนเล็กยิ่งจำเป็นต้องฉีดนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งจะทำให้ใบไหม้ใบเหี่ยวนะคะ อันนี้ของดาวคือใบไม่ไหม้ไม่เหี่ยวเลยนะคะ คือทุกต้นนะคะ จะเป็นแบบนี้ใบเป็นมันทุกต้นนะคะ ไม่มีโรคใบแห้งใบไหม้ ไม่มีติดเชื้อรานะคะ เพราะว่าดาวให้มูลสัตว์ มูลสัตว์ที่ฟอกแล้วนะคะ ไม่ให้ปุ๋ยเคมี ถ้าให้ปุ๋ยเคมีอ่ะดินอ่ะจะร่วน ดินจะไม่ร่วนนะคะ ดินดินจะเป็นตะกอน แต่เนี่ยให้ดินให้ปุ๋ยหมักดินก็จะร่วนแบบนี้นะคะ สภาพที่บริเวณลำต้นก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ กับที่ที่เราไม่ได้ให้ ส่วนตรงนี้เราได้ให้นะคะ ก็ฝากท่านเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ของท่านไหนที่ให้ปุ๋ยปุ๋ยเคมีอยู่ก็ให้เป็นปุ๋ยหมักบ้างนะคะ คือจะได้ช่วยช่วยในการปรับสภาพพื้นดินแล้วก็ให้ฮอร์โมนทางใบนะคะ ให้ฮอร์โมนทางใบตัวที่ช่วยสร้างยอดนะคะ ยอดก็จะแตกเยอะแบบนี้นะคะ แบบที่ดาวให้ดูอยู่นะคะ อันนี้คือกิ่งแก่ก็แตกยอดนะคะ คือแตกยอดหมดเลย ใบก็จะเป็นมันใบหนาแบบนี้นะคะ อันนี้คือสู้แดดแดดได้อย่างสบายนะคะ เพราะว่าการให้ฮอร์โมนทางใบจะช่วยเคลือบใบนะคะ ช่วยบำรุงยอดนะคะ สำหรับอของเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นโรคใบแห้งทุเรียนอายุหนึ่งปีอายุสองปีอ่ะดาวแนะนำเลยนะคะ ให้ให้ปุ๋ยฮอร์โมนทางใบนะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เอาเป็นยี่ห้อที่ช่วยเคลือบใบแล้วก็ช่วยสร้างยอดนะคะ ที่มีธาตุอาหารแบบช่วยสร้างยอดนะคะ ใบของท่านผู้ชมก็จะงามเป็นมันแบบนี้นะคะ แบบที่ของดาวนะคะ ยอดอะไรก็จะแตกเต็มแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นทุเรียนอายุหนึ่งปีแล้วนะคะ เราคาดว่าสักประมาณไม่เกินสามปีค่ะ ก็จะออกลูกแล้วนะคะ เพราะว่าต้นทุเรียนของดาวก็สมบูรณ์ทุกต้นนะคะ คือจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ทุเรียนตรงนี้สมบูรณ์หมดเลย คือจริงๆแล้วทุเรียนที่ได้ดูแลดีนะคะ ก็จะสมบูรณ์หมด แต่ถ้าเป็นทุเรียนที่ ปลูกแล้วไม่ค่อยได้ดูแลของดาวก็มีอยู่หลายต้นเลยนะคะ ที่ปลูกทิ้งไว้ ที่ที่อยู่ปีกออกไปที่ไม่เป็นสวนเป็นแปลงอะนะคะ ก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ไปเจอเข้าก็จะไปฉีดฮอร์โมนให้ครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะสมบูรณ์หมดนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่ปลูกทุเรียนนะคะดาวขอแนะนำเลยนะคะให้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ดินสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ให้ช่วยให้ปุ๋ยหมักทางพื้นดินด้วยนะคะเพื่อที่จะปรับสภาพพื้นดินให้ดินร่วนซุยนะคะแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยหมักให้น้ำแล้วก็ให้ฮอร์โมนทางใบนะคะทีนี้เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะตรงนี้อ่าอันนี้คือสถานที่ที่ไม่ได้ให้ปุ๋ยนะคะไม่ได้ให้ปุ๋ยหมักเลยในพื้นดินปกติแล้วตรงนี้ที่โคนเนี่ยคือดาวได้ให้ปุ๋ยหมักรอบๆโคนนี้เลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะสังเกตดูหญ้านะคะที่ไม่มีปุ๋ยหมักอาจจะมีหญ้ารกมากนะคะขึ้นเขียวชอุ่มเลยนะคะ คือดินของเราสมบูรณ์มากนะคะการที่เราให้ปุ๋ยหมักมาตั้งแต่แรกปลูกจนอายุหนึ่งปีนะคะตรงนี้ดาวยังไม่เคยให้ปุ๋ยเคมีเลยสักครั้งนะคะ ก็ยังไม่ให้นะคะเพราะว่าต้นพันธุ์ของเราอ่ะยังสมบูรณ์มากอยู่คือถ้าให้ปุ๋ยเคมีไปกลัวจะเกิดโรคใบแห้งเกิดโรคใบไหม้ปลายใบปลายใบไหม้อะค่ะของของดาวก็จะไม่ให้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ตลอดอะไม่มีนะคะโรคใบแห้งใบไหม้ก็คือจะแตกยอดอ่อนตลอดไม่ว่าจะเป็นยอดลำต้นยอดที่กิ่งแบบนี้ค่ะคือแตกเยอะมากเลยค่ะ บนยอดอะนะคะอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นจังก็คือแบบแตกยอดขนาดนี้เลยนะคะอันนี้คือยอดอ่อนหมดเลยนะคะกำลังแตกพุ่มเยอะมากเลยค่ะ คือดูแล้วชื่นใจอะนะคะที่ทุเรียนของเราได้แตกยอดเยอะขนาดนี้ เพราะว่าจะทำให้ต้นของเราโตไว ช่วยในการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ของเรานะคะ อายุหนึ่งปีแต่ก็สมบูรณ์มากเลยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ลองปลูก ลองปลูกนะคะเกษตรกรยุคใหม่ลองใช้ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยฮอร์โมนทางใบดูนะคะ ก็จะรู้ถึงความแตกต่างว่าต้นพันธุ์ของเรา จะงามแล้วก็สมบูรณ์ สมบูรณ์มากนะคะเป็นแบบนี้นะคะ คือเหมือนกันทุกต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไหน คือจะแตกยอดอ่อนแบบนี้หมดเลยนะคะอันนี้คือยอดอ่อนนะคะ ยอดเต็มเลยนะคะทุกต้น อันนี้คือการที่เราให้ปุ๋ยฮอร์โมนทางใบนะคะก็จะทำให้แตกยอดอ่อนแบบนี้นะคะ ใบอะไรไม่แห้งนะคะของดาวคือใบไม่แห้งเลยนะคะ อันนี้คือมาแนะนำเลยนะคะคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ คิดจะปลูกทุเรียนไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะคะอย่ารีบให้ปุ๋ยเคมีนะคะพอให้เป็นปุ๋ยหมักให้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกก็เป็นปุ๋ยที่ฟอกแล้วนะคะอย่าเอาเป็นมูลวัวที่ไม่ได้ฟอกนะคะไม่ได้ฟอกจะทำให้เกิดเชื้อราทางดิน แต่ถ้าฟอกแล้วอ่ะก็จะให้ได้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยหมักที่ดีที่สุด สำหรับเกษตรกรยุคใหม่เดี๋ยวนี้จะไม่ใช้เคมีแล้วนะคะ จะใช้เป็นปุ๋ยหมักจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์จะใช้เป็นปุ๋ยฮอร์โมนทางใบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจะมียอดทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะถ้าปลูกแล้วมันแตกยอดเต็มแบบนี้นะคะเดี๋ยวดาวซูมให้ดูเนาะ ย้อนแสงนิดนะคะเพราะว่าแดดร้อน เป็นแบบนี้นะคะคือจะมียอดเยอะแบบนี้นะคะยอดทุกกิ่งอะนะคะ คือแตกยอดทุกกิ่งนะคะ ก็คลิปนี้ก็พามาชมสวนทุเรียนอายุหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ พามาแนะนำเรื่องการดูแลการปลูกทุเรียนโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนมีข้อสงสัยก็สอบถามดาวรำมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรดาวได้วางไว้ใต้คำอธิบายสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ต้องการฮอร์โมนทางใบก็โทรมาหาดาวได้นะคะ หรือว่าไลน์มาหาดาวได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ